เป็นธรรมะได้หมด
กาต้องดำไง
วันนี้มา
ก็เลยชื่อกา
เยี่ยม สาธมิก ได้มานั่ง ต้มน้ำร้อน ใช้กาแบบธรรมชาติ มองดูกาแล้วเนี่ยมันดำ แต่ข้างในกาเนี่ยมันมีน้ำ ที่จะมาปรุงรส ชากาแฟให้กิน ให้มีความ สุขใจ จากการได้น้ำร้อนในกานี้ แต่ถ้าใจของคนดำเนี่ย ใจของคนดำเนี่ยมันยิ่งกว่ากาที่ให้ความร้อน เพราะใจคนที่ดำมันสามารถที่จะเผาคนอื่น ให้มีความทุกข์ แม้ตัวเองมันก็ทุกข์เมื่อทุกข์จากใจที่เกิด ใจของเราที่มันดำ อะไรมองใครก็ดำไปหมดไม่ขาวสะอาดนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เราอย่ามองภายนอก คนเราอาจจะดำในกาย แต่ใจนั้นสะอาด เหมือนน้ำที่อยู่ในกาเนี่ย เมื่อตักมาใส่กับกากาแฟ ใส่กับน้ำฉันกาแฟ ฉันชา มันก็อร่อยชื่นใจ แต่ถ้าใจคนดำเนี่ย นะอยู่ใกล้มันก็อันตราย เรารักษากายรักษาใจ ดำกายอย่าให้ดำใจ เจริญพร